สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับ หลอด อ่า เมื่อ อี พี อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผมไปหาหลอดไม้ไผ่นะครับ วันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ขัด ขัดปากนะครับ ก็คือหลอดที่ผมทำเนี่ย ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ คือทุกคนสามารถทำหลอดใช้เองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะ แต่ว่าคือสำคัญคือไม้ไผ่นะครับ ไผ่หลอดมีหลายตัวนะเพื่อนๆ ซึ่ง ซึ่งตัวที่ผมเอามาทำเป็นหลอดเนี่ย มันเป็นไผ่ที่ผมตัด ไปตัดเองนะฮะ ตัดเองในป่านะครับ นี่ นี่ครับ ใกล้ๆนะ นี่นะครับดู นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอด อ่า เป็นไผ่ เป็นไผ่ไร่นะครับ ไผ่ไร่เนี่ย มันมีข้อเด่น ข้อเด่นของไผ่ไร่คือมันจะตันนะครับ ตันมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นลำใหญ่นะ อ่า คนมันจะตัน คนเขาชอบเอามาทำเป็นพวกด้ามมีดนะครับ อันนี้คือเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่ทุกคน หรือหลายคนก็ยังไม่เคยรู้นะ ผมก็เลยเอามาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ เพื่อนๆได้รู้กัน อันนี้ที่ผมตัดมาเนี่ย ก็คือมันเป็นไผ่ไร่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมตัดช่วงนี้มัน อ่า เป็น เป็นกิ่งที่มันแก่นะครับ ที่แก่ที่สุดเลย บางกิ่งเนี่ยมันจะมัน มันจะมันสวยเลยนะครับ ให้ดูกิ่งนี้นะ ให้ ให้ดูนี่ อ่า ดูนี่นะครับ อันนี้คือมันนะทุกคน อ่า อันนี้ครับผมก็ทำการ อ่า ทำรูให้มันสะอาดนะ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้สะอาดดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมทำหลอดใช้เองนะ นะครับ ผมใช้เองผมไม่ได้ขายนะครับ ชุดนี้นะครับ หลอดไม้ไผ่ทุกคนสามารถทำเองได้นะครับ ขอแค่เรามีไม้ไผ่ที่พอจะดูแล้วมันเป็นหลอดได้นะครับ เราก็แค่เอามาตัดมาวัดขนาดที่เราต้องการที่เราชอบ แล้วเราก็เอาไปต้มนะครับ ต้มแล้วก็ตากแดด แล้วก็อบ อบเสร็จแล้วใช้งานได้เลยนะครับ แต่ที่ผมทำตอนนี้ผมไม่ได้อบนะครับ ผมแค่ต้มแล้วก็ตากแดดให้แห้งอย่างเดียว แค่นั้นเองนะครับ เราก็สามารถมาใช้เป็นทำเป็นหลอดได้แล้ว โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ เราไม่ต้องซื้อเลยนะ แค่นี้เราก็มีหลอดใช้ของเราแล้วนะดู โคตรเยอะ เนี่ยเยอะมากดู นี่ เยอะมากนะครับ แล้วก็มีผมก็กิน ทุกวันนี้ผมกินแก้วน้ำจากไม้ไผ่หมดเลยนะครับ ผมไม่จำเป็นผมไม่ใช้พลาสติกนะ นี่ดู อืม นี่กาแฟนะครับ อร่อยมาก แก้วผมมีฝาปิดด้วยนะทุกคน แหะเห็นไหม มีเยอะนะครับ มีเยอะ อืมนะครับ <coughs> สวยมากนะครับ สวยมาก นะครับ คือผม ผมตัดมาแค่เนี้ย ผมก็ใช้คนเดียวปีนี้ก็ยัง ยังไม่หมดเลยนะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็สวยนะทุกคน นี่ อันนี้ก็ผมก็ชอบมาก ผมใช้อยู่นะอันนี้ อันนี้ความยาว ยี่สิบห้า เซนนะครับ เกือบถึงฟุตหนึ่งนะ ยี่สิบห้า เซน ดูผิวสิทุกคน อันนี้เป็นตัวที่สำเร็จแล้วนะทุกคน ให้ดู ตัวสำเร็จแล้วเนี่ยผมจะขัดปากเห็นไหมฮะ ผมจะเจียปากไม่ใช่ขัด คือเจียฮะ เจีย เวลาเราดูดเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่บาดนะฮะ ไม่บาด หลอดนี้เขาบอกว่านะครับ หลอดไม้ไผ่เนี่ยเขาบอกว่า อ่า จะดูดี ดูดีที่ ที่ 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 ที่ขอบนะ เพราะว่ามัน มัน มันเป็นอะไรที่แบบละเอียด ละเอียดอ่อนนะ เพราะว่าถ้ามันสวยเจียได้เนียนเนี่ยมันก็จะดูดี นะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมทึ่งมาก เพราะว่ามันเป็นไผ่ ไผ่ไร่ นะครับ ดูดิ ทุกคนดู เนียนมากแล้วแบบมันฮะ ไม่แพ้ไผ่เกษียณเลยนะ ทุกวันนี้มีไผ่หลายตัวนะครับ ที่มาทำเป็น เป็นหลอดนะครับ ที่ดังๆตอนนี้ก็จะเป็นพวกไผ่เกษียณที่ดัง ถือว่าดังมาก แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งคือมันจะบาง บางกว่าไผ่เกษียณ แล้วก็ที่อินโดนีเซียบาหลีเขาก็ใช้เป็น มันเหมือนหญ้าครับ เขาใช้แล้วทิ้งอันนั้นนะ แล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือไผ่จีน ไผ่จีนเนี่ย ใช้ดีครับ ใช้ดี รูมันอาจจะไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่ แต่ว่าใช้ทำเป็นหลอดได้ ตัดแล้วทิ้งใช้ได้เลย เหมือนตัวนี้นะครับ ตัดมาแล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งได้เลย แต่ส่วนตัวผม ผมคิดว่ามันมีค่ามากกว่า เมื่อ เรา เรา เราตัดมาแล้วเราใช้แล้วทิ้งอ่ะ มัน มันมีค่า มันก็เป็นขยะเหมือนกัน แต่ <coughs> ขยะที่ย่อยได้มันก็จริงอยู่แต่ ผมคิดว่าเราถ้าเรามาใช้ได้สักประมาณสัก สักเดือนหนึ่งอ่ะ หนึ่งเดือนนี่คุ้มมากนะฮะ ผมบอกเลยนะ เออ สุดยอดมากเลยนะ กินกาแฟกัน วันนี้มาพูดเรื่องหลอดโดยเฉพาะนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตัด นะครับ ผมอัดเต็มๆ แล้วก็ลงเต็มๆนะนะฮะ ก็สำ- สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ยังไงก็ ถ้าเข้ามาแล้วก็ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาผม ลงคลิปใหม่เนี่ย มันก็จะเด้งเตือนทันทีว่าผมลงคลิปใหม่แล้วนะครับ ก็ผมก็ผมไม่ได้เก่งนะฮะ แต่ว่าผมเรียนรู้จากการใช้ชีวิตจริง นะครับ ในเรื่องของการปลูกไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะฮะ บางคนก็ รู้มากก็ก็ดีครับคุณใครรู้เยอะก็ดีบางคนคนที่ไม่รู้ก็มีเยอะนะครับ ผมก็นำเสนอไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยที่เป็นไผ่ซางหม่นนะครับคนดูค่อนข้างเยอะเลยแต่ทีเนี้ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปโฆษณาให้คนมาไปซื้อกล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นมาปลูกแต่ผมให้ดูในสิ่งที่ว่าเออมันดีจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นผลดีต่อเราถ้าเราปลูกเนี่ยมันก็จะเป็นป่าด้วยนะครับผมไม่มีสวนไผ่เป็นของตัวเองผมไม่มีกิ่งพันธุ์เพราะว่าผมไม่มีเวลาปลูกนะแต่ตอนนี้ผมก็พยายามจะปลูกเพิ่มเหมือนกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพาไปดูมาเพื่อที่เป็นไผ่ซางหม่นเนี่ยโอ้โหแบบแทบแบบอยากจะเอาเต็นท์ไปนอนใต้สวนไผ่อะแต่ว่าสวนไผ่มันมียุงเยอะนะต้องต้องระวังนิดนึงนะครับมันสุดยอดมากจริงๆนะทุกวันนี้เราเราสามารถทำเป็นบ้านเป็นหลังๆเนี่ยบ้านเป็นหลังๆแล้วขึ้นมาแบบเป็นไม้ไผ่นะสวยเลยนะครับที่สำคัญไม้ไผ่เรามาเราสามารถนำมาแปรรูปเนี่ยให้มันเป็นเป็นไม้แผ่นได้แล้วทุกวันนี้นะครับหลายคนก็รู้นะครับเซียนหลายๆคนก็รู้รู้หมดแล้วล่ะแต่คนที่กำลังเริ่มจะศึกษาหรือกำลังลังเลว่าเฮ้ยไม้ไผ่มันเป็นแค่ไผ่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆไม่ใช่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากนะครับไผ่แค่มันโดนน้ำยาที่ที่ปัจจุบันที่เขาใช้กันเนี่ยเนื้อนะครับเนื้อแกร่งมากนะครับแล้วก็สีผิวคงทนถ้าอยู่ในที่ร่มนะครับถ้าไม่โดนแดดโดนฝนนะทนมากสีเหมือนเดิมเนื้อนี่โอ้โหเวลาทำงานทีเจาะนี่แบบแข็งมากอะทุกคนนะโอเคนะครับก็วันนี้หลักๆคือมาให้ดูในหลอดไม้ไผ่ที่ผมทำเองนะครับทุกคนทำเองใช้เองนะหลอดไม้ไผ่ทำเองใช้เองนะทุกคนดูอาจจะมีไซส์คละกันไปนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้คัดมานะผมก็เอามาเป็นหลอดได้ผมก็ทำเลยนะนี่อันนี้ก็สำหรับใส่หลอดเฮติยาวๆนะครับอันนี้หลอดยาวนะประมาณฟุตหนึ่งสามสิบยี่สิบเก้าสามสิบเซนนะหลอดเล็กซึ่งมันจะใส่หลอดเล็กๆได้พอดีเลยนะเอาจริงๆอะผมใช้แค่เนี้ยผมใช้ได้เดือนหนึ่งอะก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะผมสามารถช่วยลดการใช้พลาสติกได้เยอะมากเลยนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนทำหลอดใช้เองนะฮะอุ้ยล่วงล่วงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ